ค่ะวันนี้ก็จะมาเรียนของใหม่นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกาว พี โอ เอ นะคะ มาทำสลามนี่ ไปนะคะ ต่อไปนะ คนละร้านกันนะคะ อย่างต่อไปก็คือคนละร้าน นี่ค่ะ ซื้อมาจากไหนขออนุญาตไม่บอกนะคะ เป็นสี นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไข่สลา อันนี้มันตกพื้นไปนิดนึง แต่ว่าอันนี้ไม่ตก เราหยิบออกมาว่าอันที่เราหยิบออกมานิดเดียวมันตกพื้นไปก็เหลือแค่นี้นะคะ ก็อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ก็ขออนุญาตไม่บอกนะ เราไปเจอ อีกร้านหนึ่ง เราไปเจออีกร้านหนึ่งนะคะ ราคาเจ็ดสิบเก้าบาท แต่ว่าร้านนี้ถูกกว่า นะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ไข่สไอเป็นสลามโถส้วม
ตั้งน้องอยู่ดีๆมาอุ้ม
เจ็ดบาทนะคะ ถูกมากเลยที่โรงเรียนเราขายยี่สิบนะคะ ก็ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย